สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็นำซีรีส์เรื่องยายตัวร้ายกับนายต่างดาวใน อี พี ที่สามมาฝากทุกคนกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังสปอยกันเลยนะคะ พระเอกเปิดกระเป๋าของนางเอกแล้วถามว่าคนคนนี้คือใคร นางเอกแย่งกระเป๋าคืนแล้วบอกว่าใครอนุญาตให้เปิดดูไม่ทราบ พระเอกตะโกนใส่หน้าถามว่าใครนางเอกบอกว่าฉันต้องตอบนายด้วยหรอ พระเอกไม่ฟังดึงนางเอกแล้วถามอีกว่าเธอเป็นใคร พระเอกนึกถึงเด็กสาวที่เขาเคยช่วยชีวิตไว้ที่โชซอน เขาบอกกับเธอว่าจะปกป้องเธอเอง แล้วนางเอกก็บอกว่านายถามว่าฉันเป็นใครงั้นหรอ ฉันชอนซงอีไง พระเอกบอกนั่นสินะ ไม่มีทางใช่เธอหรอก นางเอกถามว่าคนที่หน้าเหมือนฉันไม่แปลกหรอก เพราะใครๆก็ขอให้หมอศัลยกรรมทำหน้าให้เหมือนชอนซงอีกันทั้งบ้านทั้งเมืองแหละ ตอนนี้เลยมีผู้หญิงหน้าเหมือนฉันเต็มไปหมด แต่ตัวปลอมอะนะไม่มีวันเทียบตัวจริงฉันได้หรอก พระเอกเห็นรองเท้าของนางเอกเหมือนที่เขาฝันเห็นเลยถามว่านั่นรองเท้าเธอหรอ นางเอกบอกว่าก็ใช่น่ะสิ นี่เป็นคู่เดียวที่ถูกนำเข้ามาในเกาหลีเลยนะ ทนายจางบอกกับพระเอกว่าบางทีเธออาจจะกลับชาติมาเกิด หรือไม่ก็เป็นคู่แฝดจากนรก พระเอกบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก ทนายจางถามพระเอกว่าเขาจะทำอย่างไรถ้ารองเท้าคู่นี้เป็นคู่เดียวกับที่เขาเห็น หรือว่ามันอาจจะเป็นนิมิตบอกเหตุที่เกิดขึ้นเหมือนเมื่อสิบสองปีก่อน เธออาจจะตายก็ได้นะ คุณจะช่วยเธอหรือจะนิ่งดูดายเหมือนที่คุณเคยทำ เซมี่บอกนางเอกว่าตอนนี้เริ่มมีแต่คนพูดถึงเรื่องที่เธอทะเลาะกับฮันยูราที่ร้านทำผม แล้วถามว่าผู้ชายที่คว้ามือเธอและพาเธอออกไปเป็นใคร นางเอกตอบว่าหมอนั่นไง เพื่อนข้างห้องเขาเอากระเป๋ามาคืน แต่ฉันคิดว่าเขาน่าจะจีบฉันแหละ ด้านพระรองก็นั่งนึกถึงว่าเขาเคยเห็นหน้าพระเอกที่ไหน แล้วเสียงนาฬิกาก็ดังขึ้น เขาบอกเพื่อนที่ทำงานว่างั้นผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะ ทำให้หัวหน้าโมโหแล้วเรียกไปคุยที่ห้อง หัวหน้าบอกกับเขาว่าถ้าหัวหน้าของนายยังไม่เสร็จงานก็ไม่ควรกลับก่อน นายมันขี้เกียจเกินไป แล้วบอกให้เขาเอารูปครอบครัวมาตั้งเป็นรูปหน้าจอแทนรูปชอนซงอี เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำงาน จากนั้นเขาก็จัดให้เมื่อทุกคนเห็นก็ต้องตกใจ เพราะภาพครอบครัวของพระรองมันทำให้รู้ว่าเขาเป็นลูกของเจ้าของบริษัทและเป็นน้องชายของผู้จัดการ ทุกคนเลยเปลี่ยนท่าทีที่ทำกับเขาแทน ด้านพี่ชายก็ถามพระรองว่านายปกปิดเรื่องนี้ดีแล้วใช่ไหม พระรองบอกว่าแน่นอนไม่มีใครรู้เลยว่าผมเป็นลูกพี่ ขณะที่พระเอกกำลังยืนอ่านหนังสืออยู่ เขาก็ได้ยินเสียงนางเอกบ่นว่าปวดท้อง นางเอกโทรหาผู้จัดการส่วนตัวให้มาหาเธอหน่อยตอนนี้เธอปวดท้องมาก แต่ผู้จัดการก็บอกว่าตอนนี้เขาอยู่ต่างจังหวัด พระเอกที่นั่งฟังอยู่ก็คิดว่า เอ๊ะ เป็นไส้ติ่งหรือเปล่า แต่ช่างเถอะ แล้วเขาก็อ่านหนังสือต่อ นางเอกแม้จะปวดท้องแต่เธอก็ต้องแต่งหน้าแต่งตัวให้สวยดูดี เพราะเธอคือดวงดาวอันเจิดจรัสแห่งเอเชีย นางเอกออกมาเจอกับพระเอกจึงบอกว่าตอนนี้ฉันไม่สบายหนักมาก ช่วยพาฉันไปส่งโรงพยาบาลหน่อยได้ไหม พอถึงโรงพยาบาลพระเอกก็บอกอาการของนางเอกให้หมอฟังและบอกให้เตรียมห้องผ่าตัดฉุกเฉินหมอถามว่าคุณเป็นใครเป็นอะไรกับคนไข้ครับนางเอกบอกว่าเขาเป็นผู้จัดการของฉันเองค่ะพระเอกถามนางเอกว่าฉันเนี่ยนะบ้าไปแล้วนางเอกได้บอกว่าฉันเป็นดาราดังหากมีข่าวว่าฉันมากับผู้ชายตอนกลางคืนก็จะมีข่าวลือมั่วซั่วเต็มไปหมดนางเอกก็เอาแต่บ่นว่าถ้าฉันผ่าตัดต้องเป็นแผลเป็นแน่ๆเลยฉันต้องใส่บิกินี่ไม่ได้ช่วยบอกให้เขาระวังระวังหน่อยนะเข้าใจไหมพระเอกหงุดหงิดที่นางเอกให้เขาเป็นผู้จัดการแต่พอพยาบาลเรียกผู้จัดการคะเขากลับตอบครับผมแล้วก็มากรอกประวัติคนไข้ก่อนเข้าห้องผ่าตัดนางเอกจับแขนพระเอกแล้วบอกว่าอย่าไปไหนนะพอฉันตื่นนายต้องอยู่ข้างฉันนะตกลงนะพระเอกถึงแม้จะไม่เต็มใจแต่ก็นั่งรอนางเอกที่หน้าห้องผ่าตัดพยาบาลถามเขาว่าคุณเป็นผู้จัดการใช่ไหมคะแม้จะลังเลแต่เขาก็บอกว่าครับพยาบาลบอกให้พระเอกพานางเอกไปเดินสักหน่อยเพื่อให้แก๊สในท้องขับออกมานางเอกบอกว่าฉันไม่ยอมตดหรอกฉันไม่เคยตดมาก่อนในชีวิตนางเอกถามพระเอกถึงผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนเธอคงงามหยดย้อยสุดๆนายถึงได้เข้าใจผิดว่าฉันเป็นเธอพระเอกเลยบอกว่าฉันแค่สับสนไปแป๊บหนึ่งก่อนที่ฉันจะนึกได้ว่าฉันเข้าใจผิดเองสองคนต่างกันคนละเรื่องนางเอกถามต่อเขาเป็นรักแรกของนายหรอพระเอกบอกว่าเปล่าเขาแค่รู้สึกผิดต่อเธอขณะที่ทั้งสองเดินคุยกันอยู่นางเอกก็ตดออกมาและพระเอกก็เลยเรียกพยาบาลพอกลับมาถึงห้องนางเอกก็เห็นหิมะตกเลยบอกว่านี่คือหิมะแรกของปีทำให้พระเอกคิดถึงคำพูดของเด็กสาวคนนั้นเธอบอกว่าสำหรับชาวโชซอนในวันแรกที่หิมะตกเราสามารถพูดโกหกอะไรก็ได้โดยที่จะไม่มีใครว่าต่อให้พูดปดต่อหน้ากษัตริย์ก็จะได้รับการยกเว้นโทษแต่นางเอกกลับบอกว่าในวันที่หิมะตกครั้งแรกเราควรได้กินไก่ทอดกับเบียร์หรือเครื่องในย่างกับโซจูโอ้ยมันน่าจะฟินสุดๆและอีกมากมายที่เธออยากกินพระเอกทำท่าเหนื่อยกับเธอแล้วบอกว่าไม่ได้ผ่าไส้ติ่งแล้วมั้งพวกเขาน่าจะผ่าสมองเธอออกไปด้วยแต่นางเอกก็ยังพูดเมนูที่อยากกินต่อพระเอกเลยบอกให้เธอนอนซะพอนางเอกนอนพระเอกก็อ่านหนังสือพิมพ์แล้วถามนางเอกว่าเขาเกิดราศีอะไรนางเอกบอกว่าเกิดราศีกุมพระเอกก็แกล้งบอกไปว่าในนี้บอกว่าชาวราศีกุมควรอยู่ห่างจากเรือและต้องระวังน้ำให้ดีขณะที่นางเอกหลับพระเอกก็นั่งเฝ้าเธอทั้งคืนพระรองมาเยี่ยมนางเอกที่โรงพยาบาลแต่เจ้าหน้าที่ไม่ยอมให้เยี่ยมพอพระเอกเดินออกมาเจ้าหน้าที่ก็บอกว่านี่ไงผู้จัดการของเธอพระรองบอกว่าเขาไม่ใช่ผู้จัดการของเธอเจ้าหน้าที่บอกว่าเขาเป็นคนพานางเอกมาส่งแถมอยู่เฝ้าทั้งคืนจนถึงเช้าด้วยพระเอกเลยบอกว่าพระเอกบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าช่วงนี้เธอต้องการพักผ่อนอย่าให้คนนอกเข้าไปก็พอทำให้พระรองโกรธมากขณะที่พระรองกำลังทะเลาะกับเจ้าหน้าที่เซมี่ก็มาเรียกทั้งสองเลยเข้ามาเยี่ยมนางเอกด้วยกันพระรองต่อว่านางเอกว่าทำไมไม่โทรหาเขามากับไอ้หมอนั่นทำไมและบอกว่าเขาจะย้ายไปอยู่ข้างๆห้องเธอบ้างดีไหมพระเอกบอกให้เซมี่หยิบหนังสือพิมพ์มาให้แต่เธออ่านก็ไม่เห็นมีเรื่องราวที่พระเอกเล่าให้ฟังนางเอกสงสัยว่าทำไมพระเอกถึงกุเรื่องดวงขึ้นมา พระเอกกำลังคุยกับทนายจาง เรื่องของนางเอกจู่ๆเพจเจอร์ของเขาก็ดังขึ้น ทนายจางสงสัยเพราะปกติมีเขาคนเดียวที่รู้ พระเอกโทรหานางเอกแล้วถามว่าไปเอาเบอร์เขามาจากไหน นางเอกบอกว่าก็นายใส่ไว้ในข้อมูลผู้ติดตามไง นางเอกขอให้พระเอกช่วยเธอหน่อย พระเอกบอกว่านี่ฉันยังช่วยเธอไม่พออีกหรือไง พระเอกเดินเข้ามาในร้านทำเอาเฮเยอินเพื่อนของนางเอกตกหลุมรักพระเอกทันที พระเอกบอกเธอว่าผมมาเช่าการ์ตูนครับ พระเอกเอาหนังสือมาให้นางเอกแล้วต่อว่าที่เธออ่านหนังสือแนวนี้ น้องชายกับแม่มาเยี่ยมนางเอกพร้อมนักข่าว แม่ของนางเอกเข้ามาก็เริ่มดราม่าว่าลูกดูเศร้ามากที่เห็นพี่สาวป่วย พี่น้องคู่นี้เขารักกันมาก แต่น้องชายไม่พอใจที่แม่ทำแบบนี้เลยเดินออกไป นางเอกบอกให้แม่และทุกคนออกไป นางเอกคิดถึงตอนเด็กพอหิมะตกพ่อก็จะชอบซื้อไก่ทอดมาให้เธอกิน เธอคิดถึงพ่อมากจนน้ำตาไหลโดยที่เธอไม่รู้ว่าพ่อของเธอมาเยี่ยมเธอแล้ว แต่เขาแค่ไม่ได้ขึ้นมา พี่ชายของพระรองเข้ามาบอกกับพ่อว่า คุณฮวังกรรมการบริษัทเกิดอาการช็อกเสียชีวิตแล้ว ผู้จัดการส่วนตัวเข้ามาบอกนางเอกว่า หารองเท้าไม่เจอแล้วบอกว่าพระเอกน่าจะเก็บของเธอไป นางเอกสงสัยของทุกอย่างอยู่ครบทำไมเขาต้องเอารองเท้าไปด้วย นางเอกมาหาพระเอกแล้วถามเรื่องรองเท้า พระเอกบอกว่าฉันจะไปรู้ได้ยังไงทำคุณบูชาโทษแท้ๆ นางเอกบอกว่าฉันอุตส่าห์ซาบซึ้งเข้าใจว่านายเป็นคนดีคนหนึ่งนายทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง พระเอกตะโกนใส่หน้า ก็บอกว่าไม่ได้เอาไปไง แต่พอมาเปิดประตูตู้รองเท้า เขาก็เอาของเธอมาจริงๆ ฮันยูรามากินข้าวกับพี่ชายพระรอง เธอพูดเรื่องแต่งงานกับเขา แต่ดูเหมือนว่าพี่ชายพระรองจะไม่พอใจ แต่เขาก็รับปากจะไปงานแต่งกับเธอ ผู้จัดการซื้อรองเท้าใหม่มาให้นางเอก แต่ขนาดไม่พอดีทำให้เธอรู้สึกหงุดหงิด แล้วเธอก็โทรหาพระเอกบอกว่าเธอซื้อรองเท้าใหม่แล้ว ไม่เข้าใจว่านายจะเอาไปทำไม พระเอกกำลังฟังข้อความที่นางเอกฝากไว้ เขาก็ได้เห็นข่าวงานแต่งบนเรือสำราญ นางเอกก็มางานแต่งด้วย แถมใส่รองเท้าที่เขาฝันเห็น พระเอกจะไปช่วยนางเอกหรือไม่ รอติดตามชมใน อี พี สี่ นะคะ เกียวโตจะรีบทำให้เร็วที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ